295,000 บาทครับกับคูโบต้า L3608 DT ครับเครื่องยนต์เป็น 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ รถจดทะเบียนปี 2554 ครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้ พร้อมลุย พร้อมดัน พร้อมทำงานได้เลยนะครับ ราคานี้คุ้มๆ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นครับ ตัวนี้ประกันเครื่องยนต์ 3 เดือน จัดส่งฟรีครับ 300 กม ครับสำหรับ 36 แรงม้านะครับต้นจากคันแรกครับกับคูโบต้า L3608 DT ครับ รถจดทะเบียนปี 2554 ครับ เดี๋ยวให้พี่นาทีสตาร์ทก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาจอดถ่ายรูปนิ่งตรงนี้ แล้วก็ พี่ซี่จะขับต่อนะครับ เพื่อไปรีวิวทดสอบระบบนะครับหากใครสนใจนะครับคันนี้ราคา 295,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อม สภาพยางนะครับ 99%นะครับ สวยๆ ระบบพร้อมใช้งานครับตัวนี้นะครับ พาดูสภาพรอบๆคันก่อนนะครับ พวกโครงพวกผานนะครับ ใบเต็มๆ สวยๆ นะครับ ชุดทรงชุดท้ายนะครับ เก็บงานให้ใหม่ ไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย น้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ใครได้ไปนะครับ ราคานี้สุดคุ้มเพียง 295,000 บาทนะครับ เดี๋ยวไปชมรีวิวการทำงานครับถ้าพร้อมแล้วก็ชมคันแรกนะครับสำหรับ คูโบต้า L3608 DT นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ รถเช็คร้อยนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ คันนี้ราคาเพียง 295,000 บาท ชุดนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เครื่องเกียร์แน่น ๆ เลย สภาพถือว่าพร้อมใช้นะครับ หมดแล้วคือหมดนะครับ ต้องมารอปรับสภาพใหม่อีกนะครับ ตัวนี้คือเช็คสภาพแล้วสวยๆพร้อมใช้นะครับ พร้อมประกันเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้มีประกันเครื่องยนต์ให้ด้วย 3 เดือนหลังการขายนะครับ เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ สีนะครับ สติกเกอร์ตรงนี้นะครับเราแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนครับเพราะเราเช็คนะครับ ระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ขับโดยพี่ซี่ครับ ทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกัน ครับ นะครับไถคลองสวยๆผ่านตรงเปี้ยเลยนะครับ วันนี้นะครับ 295,000 บาทครับกับคูโบต้า L3608 DT ครับ เครื่องยนต์เป็น 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ รถจดทะเบียนปี 2554 ครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้ พร้อมลุย พร้อมดัน พร้อมทำงานได้เลยนะครับ ราคานี้คุ้มๆ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นครับ ตัวนี้ประกันเครื่องยนต์ 3 เดือน จัดส่งฟรีครับ 300 กม ครับสำหรับ 36 แรงม้านะครับ สวยๆเลยครับ ทดสอบหน้างานจริงให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับ สวยๆบอเกครับบ่มีผิดหวังนะครับสนใจมาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะเนี่ยป้ายร้านเราอยู่ด้านหลังนะครับนี่มา location นะครับ back หลังดีมากนะครับ ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ 0918611191 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ครับ เพลาปั่นท้าย PTO ปั่นไป นี่ครับเรารีวิวทุกจุดชัดเจนอยู่แล้วครับปั่นเลย ชุดท้ายสวยนะครับ ชุดท้ายแขนลากนะครับ พวกแขนปรับตั้ง 5 จุดเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ใบผานเต็มๆนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟสปอตไลท์นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่กระจกแบบเขาเรียกว่าฉีกถุงเลย นะครับ ใช้งาน 1,212 ชั่วโมงครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามารีวิวครั้งแรกนะครับ เครื่องไม่หลวมไม่ไอครับชัดเจนน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูน้ำหม้อน้ำครับ เดี๋ยวรอดูน้ำหม้อน้ำ น้ำไม่ดันนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถทักทายสอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้จำหน่ายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสเท่านั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคูโบต้า L3608 DT ครับ